นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวายคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พาหุง
สหสหปินิมิตสาวุตันตังปรีเมขลังอุติตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกัมปิยุตชิตาสัพพรติงโครัมปนารวกมะขมทัตตยังขังคันติสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาชวรังอติมาตาภูตังทาวากิจากรรมสนิวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกเวนตินาชินตวามุนินโท ตันเตชะสาปวันตุเตชยมังคลานิอุขีตกาคมติหันทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปตังกุลิมาลวันตังอิติปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายตุตวจนัง กายมัจเจสันเตนะโสมาวินตินาชินตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังกัลลานิสัจจังวิหายมาติสัญจตวะทะเกตุงวานทางปิโรปิตมานังอติอันธภูตังปัญญาปันติปัชรินโตชินตวะมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทังปุจจักขังวิพุทธังมหิทิงตุเตนะเทระปุจจเกนะธรรมะปยันโตอิทุมปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิติปุจเกนะสุทัตถหัตทังพรัมนังวิสุทธิจุติมิทิปกามพิธานังญาณังคเทนวิธินานจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอันทคาทายโยวานจโนทินาทิเนสารเตมตันติอิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนโรสัมปัญโย
มหากา
รุณิโกนาโทหิตายสัมปปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปันโตสัมโตติโมตมังเอเตนะสัญจวัตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตมตวนติยาโมเลสังกยานังนันติวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสมปัตตวิโปนคะเลอภิเสงเกสัพปะปุนตานังอังคัมปันโตปโม ตติสุนังขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหนโตจะสุยิงทังพระมจาริตุปันตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปันตังกินังปันตังกินังมโนกรรมาปณิตินเตปันตังกินังปันตังกินานิกันตวานาลปันตันเต ปันตังกิเน
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตา
พุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอาทวีสตินายกาสาเพปฏิติตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสะปคุณากโรหัทเยเมอนุโรโทสารีปุโตจะทาคิเนโกทัญโยปิติภาคาสมิงโมคัลลาโนจวามเกทาคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคาสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจ ทานาติยสุตตกังอากาเสจดานังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานาวรสัญญุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาติสัญชาตาภาหิราชาตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมันชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเรนตุมะสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวันทนาสิริสนิจังบุตธาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง